โหไม่น่าเชื่อ สามหมื่นห้าพัน ดูธรรมดามาก อันนี้เราก็พูดกันตามตรงนี่แหละว่า อันไหนแบบมองแล้วมันแบบเฉยๆธรรมดาก็ธรรมดา แต่ว่าด้วยความธรรมดานั้นอ่ะมันดูมีอะไร อย่างมองมาเนี่ยเจอบอร์ดเห็นไหมที่แบบมี zinc มีความมี zinc เป็นสีเงินสี silver อ่ะดูก็รู้ว่ามันมันไม่ธรรมดา หรือเปล่าวะแต่ตอนแรกบอกว่าดูแล้วธรรมดา ที่บอกว่าธรรมดาเพราะว่ามันมันไม่ค่อยหวือหวา มันออกแนวเรียบ ถ้ามองด้านหน้าอาจจะไม่รู้ว่ามันคือเคสอะไร แต่ถ้ามาดูพัดลม cooler ทุกตัวครับ Cooler Master ทุกตัว ถ้าไปซื้อพัดลม สามร้อย กว่าบาทขั้นต่ำของ Cooler Master ประมาณพันกว่าบาทแหละ นี่ดูอย่างนี้เราจะเห็นปุ่มกดเป็นโลโก้ Cooler Master กดไป เชื่อไหมว่าเคสนี้พันกว่าบาท ได้พัดลมมาด้วย สาม ตัว ปกติซื้อพัดลม Cooler Master ก็พันกว่าบาทแล้ว นี่คือทั้งเคสจากแบรนด์ Cooler Master ในราคาพันกว่าบาทเลือกได้ ตัวนี้เป็น Cooler Master Elite สามศูนย์หนึ่ง Black ด้านข้างนี่กระจก Tempered Glass ตอนนี้ไฟดับไปแล้ว รอมติดมาปึ๊บ นี่เห็นไหม อันนี้เข้าโหมดเข้าโหมด โหมดจากแบรนด์ ASUS Aurora Sync ที่เป็นตัวโปรแกรมปรับไฟแต่งไฟของตัวบอร์ด ASUS เพราะว่าบอร์ดที่ใช้เนี่ยจะเป็น ASUS Prime B เจ็ดศูนย์ M A WiFi DDR5 Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้สล็อตแรมสี่ช่อง M.two สองช่อง แรมเนี่ยใส่แค่ช่องเดียว เพราะว่างบหมด ถ้างบไม่หมดยังไงก็ต้องมี สามสิบสอง ใช่ไหม อันนี้ สิบหก กิก แสดงว่าเดี๋ยวอนาคตก็ค่อยซื้อใส่เอา ตอนนี้แรมแพงด้วย ตัวนี้ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus ห้าพันสองร้อย Kingston Fury Beast สิบหก กิก ตัวเดียว ถ้าถามว่า สิบหก กิกยังพอไหม สมัยนี้ก็จริงๆมันก็พอแหละ ถ้าไม่ได้แบบเล่นเกมแนว Triple A เนาะ สิบหก กิกก็ก็ถือว่ายังพออยู่ แต่ถ้าไปเล่นเกมแนวเนื้อเรื่อง Triple A อย่างเงี้ย หลายๆเกมมันก็กินแรมเกินไปแล้ว แต่ว่าแรมเนี่ยมันไม่ยาก อนาคตซื้อใส่เพิ่มก็ก็จบแหละ เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นดีกว่า ไอ ห้า Gen สิบสี่ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับตัวนี้ สิบ core สิบหก thread Turbo Boost สี่จุดเจ็ดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็จะเป็น CPU ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เพราะว่าประสิทธิภาพมันดีมาก แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาตอนนี้ จริงๆ ราคาก็ขึ้นนะ แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ขึ้น คือราคาขึ้นก็อยากขึ้นมากเลยนะ แต่ว่ายังอยากขายราคาเดิมอยู่ แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็เดี๋ยวต้องปรับขึ้นแหละนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอนะครับ นี่คือ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหก กิกจากแบรนด์ Galax เป็นตัว One Click OC นะครับ Storage ล่ะ เอ็ม ทู หนึ่ง เทราไบต์ HiSEMI Future อู้ได้ดีนะ เครื่องนี้โอเคเลยนะครับ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้จากแบรนด์ MONTECH ประกันศูนย์ สาม ปี แล้วก็เคส Cooler Master Elite สามศูนย์หนึ่ง ใครที่อยากจัดตามแบบนี้ ใครที่ชอบเคส Cooler Master เฮ้ยคุ้มมาก มี Type C มาให้ด้วยด้านบน อาจจะเป็นเคสที่ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่มันคือ Cooler Master เนาะก็แล้วได้พัดลมมาแบบนี้ก็ก็เฟี้ยวมาก สามหมื่นห้าพันฮะ ใครที่อยากจัดตามเน้น performance ถ้าเอาจริงอ่ะมันได้แรมสามสิบสองกิกนะถ้าไม่เอาบอร์ด B อ่ะถ้าเอาเป็นบอร์ด เอช หก ศูนย์ เอ็ม แต่ก็แลกกันอ่ะเป็นพี่พี่ก็เอาแบบนี้ไว้ก่อนดีกว่าเออแล้วแรมค่อยใส่เพิ่มทีหลัง เพราะว่าถ้าสมมติเอาบอร์ดเริ่มต้นก่อนแล้วอัพบอร์ดทีหลังอ่ะอันนี้ลำบาก แต่ว่าถ้าอัพแรมทีหลังอ่ะมันง่ายกว่าไงก็ลองเลือกดูใครที่ต้องการแบบไหนลองทำคุยกันได้กับ BONMECOM two จัดให้ผม